ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
เรื่องของการเตือนภัยนิดนึงคือช่วงที่ผ่านมาบ้านเราเนี่ยมีการเปิดเสรีมากขึ้นโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์จากกัญชา ทีนี้มีหญิงสาวคนหนึ่งเด็กสาวคนนี้คุณผู้ชมครับพ่อเธอเนี่ยอายุ 21 แล้วพ่อของเธอเป็นชาวสหรัฐเป็นพ่อเลี้ยง
อาครับ
เธอเดินทางไปอเมริกันพร้อมกับยาฟ้าทลายโจรกับน้ำมันนวด CBD
อา
CBD เนี่ยมันไม่ใช่สารเสพติด แต่ว่าพอไปถึงที่แอตแลนตาที่ ท่าอากาศยานนานาชาติฮาร์ตฟิลด์แจ็กสันที่แอตแลนตาจอร์เจีย 14 พฤษภาคมศุลกากรเปิดดูแล้วก็บอกว่า เฮ้ยไอยาเนี่ยเป็นยาเสพติดหรือเปล่า
เออ
แล้วไอ CBD อ่ะมันคือส่วนประกอบของกัญชานะ ทางพ่อเลี้ยงก็พยายามจะชี้แจงว่าไอ้ THC เนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์ที่มันต่ำกว่า 0.3 มันตามข้อกำหนดทุกอย่างต่างๆ นานา แต่ตำรวจไม่ฟังครับ
อืม
ตำรวจไม่สนใจเลยครับตำรวจตั้งข้อหาเตรียมที่จะตั้งข้อหาเพิกถอนวีซ่าเรียบร้อยแล้วก็
โอ้โฮ
เตรียมส่งตัวกลับไทย 10 มิถุนายน ก็คือเมื่อวานนี้เตรียมส่งตัวกลับไทยนะครับ ยกเลิกวีซ่าห้ามเข้าสหรัฐเป็นเวลา 5 ปีแล้วด้วยนะครับ ก็เลยเอาเรื่องนี้มาฝากเตือนภัยว่าเนี่ยน้ำมันต่างๆ นานาที่มันมีผลิตภัณฑ์ที่มันมีรูปดอกกัญชา รูปใบกัญชา รูปอะไร บ้านเราอาจจะอนุญาต แต่ถ้าเราข้ามไปประเทศอื่นๆนี่แค่
อืม
อืม
สหรัฐถ้าญี่ปุ่นนี่ยิ่งหนักนะมาเลเซียอะไรยิ่งหนัก
อาใช่ๆๆ
อืม
อย่าเอาไปเด็ดขาด และอย่างเช่นกรณีของฟ้าทลายโจรเนี่ยคือฉลากเนี่ยไม่มีภาษาอังกฤษเลยแทบจะเป็นภาษาไทยหมดเลย
ครับ
ชาวต่างชาติฝรั่งก็โอ้ยเม็ดเขียวๆด้วยเปิดออกมาแล้วเขียวๆหมดด้วย
อืม
เลยยิ่งแบบแล้วไปกันใหญ่เลยเอามาเตือนให้ทุกคนรับทราบครับ
เออ ครับครับครับไปแต่ละประเทศต้องเช็คนะ
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมาก
ว่าปลายทางเขารู้จักไอ้สิ่งที่เราจะกินหรือเปล่า
ใช่
ใช่
นะฮะไม่งั้นอาจโดนแบบนี้ได้นะครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ